อุตุเตือนทั่วประเทศ รับมือฝนอีสานหนักเสี่ยง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กทม.ไม่เว้น เจอบ่ายถึงค่ำ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารพยากรณ์อากาศกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันวันนี้ตรงกับวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และช่วยกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังแรงปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบน และอ่าวตังเกีย ประเทศเวียดนาม ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองกระจาย และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน เริ่มมีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ เรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ พยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่ สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไป ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ครับ ก็เป็นรายงานสภาพอากาศประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ จงโชคดี มีเงินใช้ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ